สวัสดีครับผู้ฟังทุกท่านครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการจากแฟ้มงานวิจัยมก.ซึ่งออกอากาศเป็นประจำทุกวันเสาร์ทางสถานีวิทยุมก.แห่งนี้ครับ รายการนี้ผลิตโดยฝ่ายเผยแพร่งานวิจัย สถาบันวิจัยและพัฒนาแห่งมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ เป็นรายการที่นำเสนอผลงานวิจัยของอาจารย์และนักวิจัยมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ทั้งในด้านการเกษตรวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแขนงต่างๆ มานำเสนอให้คุณผู้ฟังได้รับทราบครับ เพื่อเป็นประโยชน์ต่อคุณผู้ฟังในการนำมาปรับใช้ในชีวิตประจำวัน หรือกับอาชีพของตนเอง โดยมีกระผมวิทยวัฒน์ยุทธโกษาเป็นผู้ดำเนินรายการครับ สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่านครับ วันนี้กระผมมีผลงานวิจัยที่น่าสนใจในเรื่องของการเก็บรักษาข้าวเปลือกด้วยวิธีการรมยาด้วยสารฟอสฟีน ทั้งการเก็บในไซโลและที่เก็บในกระสอบป่าน เป็นผลงานวิจัยของอาจารย์วัชรพล ชยประเสริฐ ภาควิชาวิศวกรรมเกษตร คณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ วิทยาเขตกำแพงแสนครับคุณผู้ฟังทราบไหมครับว่าประเทศไทยเรามีการผลิตข้าวได้มากกว่าปีละ 30 ล้านตันเลยทีเดียวนะครับ และเป็นผู้ส่งออกข้าวเป็นอันดับหนึ่งของโลกนะครับ เพื่อป้องกันการสูญเสียที่จะเกิดขึ้นระหว่างการเก็บรักษาหลังจากการเก็บเกี่ยวผู้ประกอบการอย่างเช่นโรงสีและโกดังเก็บสินค้าต่างๆ ก็จะต้องวางแผนกับการเก็บสต็อกข้าวตนเองที่มีอยู่ เพื่อป้องกันการเข้าทำลายของแมลงนะครับ อย่างเช่นด้วงงวงข้าวครับ ผู้ฟังครับเรามาฟังการเก็บรักษาข้าวโดยทั่วๆไปกันก่อนนะครับ ซึ่งจะแบ่งออกเป็น 4 วิธีด้วยกันนะครับ ได้แก่ วิธีที่1นะครับ การเก็บในสภาพปกติไม่มีการควบคุมอุณหภูมิและความชื้นสัมผัสของอากาศ หมายถึงการเก็บข้าวไว้ในโรงเก็บปกติที่ไม่มีการควบคุมอุณหภูมิและความชื้นสัมผัสภายในโรงเก็บครับ เป็นวิธีที่นิยมใช้อยู่เป็นส่วนใหญ่ เพราะมีการลงทุนน้อย และค่าใช้จ่ายที่ต่ำ แต่โอกาสที่จะเกิดความเสียหายในระหว่างการเก็บรักษาจะมีสูงครับ อย่างเช่นการเก็บในโรงเก็บหรือยุ้งฉางของเกษตรกรโรงสีหรือโกดังส่งออกข้าวขนาดใหญ่ๆนั่นเองครับ ข้อที่2นะครับ การเก็บในสภาพที่มีการควบคุมอุณหภูมิเพียงอย่างเดียว อย่างเช่นการเก็บข้าวในตู้แช่ ตู้เย็น หรือในไซโลเก็บข้าวที่มีการเป่าลมเย็นนะครับ เป็นต้นครับ บางคนอาจจะไม่รู้จักไซโลนะครับ ไซโลที่เก็บข้าวนั้นก็คือสิ่งก่อสร้างขนาดใหญ่ที่ทำจากวัสดุที่แข็งแรงทนทานภายในมีระบบกันชื้นและระบายอากาศสำหรับเก็บผลผลิตการเกษตรไว้ชั่วคราวก่อนส่งออกครับ รูปแบบของไซโลมี 2 แบบนะครับ นั่นก็คือไซโลแบบกรวย และไซโลแบบก้นเรียบครับ ไซโลทั้ง 2 แบบมีหลักการทำงานที่คล้ายกันนะครับ คือในถังไซโลจะมีสายพานลำเลียงวัตถุดิบออกจากถังไซโลไปยังโรงเรือนครับ โดยไซโลแบบกรวยนะครับ มีลักษณะเป็นถังก้นกรวยครับ วางยกสูงจากพื้นดิน เพื่อสะดวกในการลำเลียงวัตถุดิบ และไซโลแบบก้นเรียบนะครับ มีลักษณะเป็นถังก้นเรียบ มีสายพานเพื่อลำเลียงวัตถุดิบออกจากก้นถัง นอกจากนี้ในถังไซโลก้นเรียบนะครับ ยังมีใบกวาดเพื่อกวาดวัตถุดิบไม่ให้ติดค้างที่ก้นถัง ที่กล่าวมาข้างต้นนี้คือหลักการทำงานเบื้องต้นของไซโลนั่นเองครับคุณผู้ฟัง มาข้อที่ 3 กันนะครับ การเก็บในสภาพที่มีการควบคุมความชื้นสัมผัสของอากาศ ได้แก่การเก็บข้าว ไว้ในภาชนะเก็บที่มิดชิดครับ สามารถป้องกันการเคลื่อน ที่ผ่านของทางออกของอากาศได้ อย่างเช่นการเก็บเมล็ดพันธุ์ไว้ในปี๊บสังกะสี การเก็บข้าวในสภาพปิดเช่นนี้ ความชื้นของข้าวจะเป็นตัวกำหนดความชื้นสัมผัส ของอากาศภายในภาชนะที่เก็บครับ ถ้าความชื้นของข้าวต่ำ ความชื้นสัมผัสภายใน ภาชนะบรรจุก็จะต่ำไปด้วยครับ ข้าวที่เก็บก็จะเกิดความเสียหายน้อย ถ้าความชื้นสัมผัสของข้าวสูง ความชื้นสัมผัสภายในภาชนะจุก็จะสูงตามไปด้วย ข้าวที่เก็บก็จะเกิดความเสียหายสูงนั่นเองครับ ดังนั้นการเก็บรักษาข้าวด้วยวิธีนี้ ข้าวควรมีความชื้น ก่อนที่จะเก็บที่ต่ำนะครับ ทั้งนี้ขึ้นกับระยะเวลาที่ต้องการเก็บรักษาอย่างไรก็ตามโดยทั่วไป ความชื้นไม่ควรเกิน 10% วิธีนี้เป็นวิธีที่ดีที่สุดครับ และมีค่าใช้จ่ายที่ต่ำที่สุดนั่นเองครับ มาข้อที่ 4 กันนะครับ การเก็บในสภาพที่มีการควบคุมอุณหภูมิและความชื้นสัมผัสของอากาศ วิธีนี้เป็นวิธีที่มีประสิทธิภาพดีที่สุด สามารถป้องกันและลดความเสียหายของข้าวได้ดีที่สุดครับ เก็บรักษาข้าวให้คงคุณภาพดี ได้เป็นเวลานานและมีการลงทุนและค่าใช้จ่าย ในการดูแลที่สูงครับ เช่นการเก็บอนุรักษ์เชื้อข้าวไทยในธนาคารเชื้อพันธุ์ข้าวเป็นต้นครับ ช่วงนี้พักกันก่อนสักครู่นะครับ ช่วงหน้ากระผมมีวิธีปฏิบัติในการเก็บรักษาข้าวให้ฟังครับ ผู้ฟังครับวิธีปฏิบัติในการเก็บรักษาข้าวนะครับสิ่งที่ต้องคำนึงถึงในการเก็บรักษาข้าวนั่นก็คือการรักษาปริมาณและคุณภาพข้าวที่เก็บให้คงที่หรือมีการเปลี่ยนแปลงที่น้อยที่สุดปัจจัยที่เกี่ยวข้องกับการเก็บรักษาข้าวได้แก่ข้อที่ 1 ความชื้นของข้าวที่เก็บนะครับโดยทั่วไปความชื้นของข้าวไม่ควรสูงเกิน 14% ถ้าเป็นเมล็ดพันธุ์ความชื้นไม่ควรจะเกิน 12% นะครับ ข้อที่2นะครับคือความสะอาด ข้าวที่จะเก็บต้องสะอาดไม่มี สิ่งเจือปนอย่างเช่นเศษฟาง ตอซัง วัชพืชกรวดหินดินทรายเพราะสิ่งเหล่านี้จะดูดความชื้นได้ดีครับทำให้ข้าวมีความชื้นเพิ่มขึ้นในขณะที่เราเก็บรักษานั่นเองครับ ข้อที่3นะครับการปลอดจากโรคแมลงศัตรูต่างๆ ข้าวที่จะนำเข้าเก็บต้องปลอดจากโรคแมลงและศัตรูต่างๆ หากพบควรหาวิธีป้องกันกำจัดที่ถูกต้องและเหมาะสมครับ ข้อที่4นะครับคือการควบคุมอุณหภูมิและความชื้นสัมผัสภายในโรงเก็บให้อยู่ในสภาพที่เหมาะสมครับ ข้อ5นะครับ ลักษณะและสถานที่ตั้งของโรงเก็บ โรงเก็บที่ดีควรจะตั้งอยู่บนที่ดอนและแห้งมีการระบายน้ำที่ดีเพื่อป้องกันน้ำท่วมรอบๆบริเวณโรงเก็บต้องสะอาดนะครับ และโปร่งไม่มีต้นไม้ขึ้นปกคลุมสภาพโรงเก็บต้องเป็นที่ที่มีผนังปิดมิดชิดครับ หนาแน่นมีหลังคากันแดดกันฝน น้ำค้างกรวยจะต้องยกสูงเพื่อให้มีการถ่ายเทอากาศด้านล่างตามช่องเปิดต่างๆควรมีตาข่ายป้องกันนกหนูและแมลงศัตรูพืช ต่างๆด้วยนะครับ มาต่อกันในข้อที่6นะครับคือการจัดการในขณะการเก็บรักษาครับควรมีการตรวจสอบข้าวที่เก็บและโรงเก็บเป็นระยะระยะนะครับ ช่วงนี้เราพักกันก่อนสักครู่นะครับแล้วช่วงหน้า จะมารู้จักกับอีกวิธีหนึ่งในการเก็บรักษาข้าวกันครับ กลับมาฟังกันต่อนะครับคุณผู้ฟังวิธีการเก็บรักษาข้าวอีกวิธีหนึ่งที่จะทำการทดสอบในผลงานวิจัยในครั้งนี้ครับนั่นก็คือการรมยานั่นเองครับ เป็นวิธีที่ใช้ เป็นวิธีที่ใช้กันอย่างแพร่หลายในการกำจัดศัตรูในผลผลิตการเกษตร เพื่อให้สามารถเก็บรักษาผลผลิตให้คงคุณภาพอยู่ได้เป็นเวลานานๆถึงแม้ว่ากระบวนการรมยาหากดูอย่างผิวเผินก็จะเป็นกระบวนการที่ทำได้ง่ายไม่จำเป็นต้องใช้ทักษะและความรู้มากนักแต่ในความเป็นจริงแล้วนะครับเพื่อให้การรมยาเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ และปลอดภัยผู้ปฏิบัติงานรมยาจะต้องมีความชำนาญเข้าใจถึงหลักการพื้นฐานที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการรมยา และสามารถประเมินความสำคัญของปัจจัยต่างๆที่มีผลต่อความสำเร็จในการรมยาได้ครับ ก็ฟังทราบไหมครับว่าสารรมยาที่นิยมใช้ในการรมยาเพื่อการเก็บรักษาธัญพืชอย่างเช่นข้าวและข้าวโพดนั่นก็คือฟอสฟีนครับ แต่การรมยาด้วยฟอสฟีนจำเป็นต้องใช้เวลานานเลยทีเดียวครับประมาณ 7-14 วัน และฟอสฟีนยังเป็นก๊าซที่ทำปฏิกิริยากัดกร่อนโลหะ นอกจากนี้งานวิจัยหลายชิ้นนะครับได้ยืนยันถึงความต้านทานต่อแมลงนะครับฟอสฟีนที่เพิ่มมากขึ้น ทำให้จำเป็นต้องเพิ่มปริมาณการใช้ เพื่อให้ได้ประสิทธิภาพในการรมยาเท่าเดิม ความต้านทานของแมลงต่อฟอสฟีนที่เพิ่มมากขึ้นเกิดจากการรมยาที่ไม่มีประสิทธิภาพทำให้มีแมลงบางส่วนได้รับสารรมยานี้เข้าไปแต่ไม่ได้ถูกการกำจัดแมลงที่มีชีวิตรอดนะครับก็จะส่งผ่านคุณลักษณะทางพันธุกรรมที่ทำให้มีแมลงนะครับที่มีความต้านทานต่อฟอสฟีนให้กับ แมลงรุ่นต่อๆไป ดังนั้นผู้ที่ใช้งานฟอสฟีนต้องมีความรู้ความเข้าใจและใช้งานสาร รมยานี้อย่างรอบคอบเพื่อป้องกันการเกิดขึ้นของปัญหาที่กล่าวมาข้างต้นนั่นเองครับ ก็ฟังครับรูปแบบของการเก็บรักษาข้าวเปลือกในปริมาณมากในปัจจุบันนะครับจะเป็นในลักษณะของการทำให้กองเปิดในโรงเก็บการบรรจุในกระสอบแล้วกองไว้เป็นชั้นๆนะครับหรือจะเก็บในไซโล เป็นที่ทราบ กันดีนะครับว่าความเข้มข้นของสารรมจะ มีค่าลดลงอย่างต่อเนื่องและระหว่างการรมยาข้าวเปลือกนะครับ ไม่ว่าข้าวเปลือกนั้นจะมีลักษณะ การจัดเก็บอย่างไรก็ตามนะครับการสูญเสียความเข้มข้นของสารรมนี้ เกิดจาก2ปัจจัยหลัก นั่นก็คือการรั่วไหลของสารรมจากภายในปริมาตรการรมออกสู่ภายนอกและการดูดซับสารรมของข้าวเปลือก ดังนั้นจะเห็นได้ว่าความสามารถในการทำนายอัตราความสูญเสียความเข้มข้นเมื่อ เทียบกับปัจจัยที่ผลกระทบอื่นๆจะช่วยให้การรมยาเพิ่มประสิทธิผล อย่างมีประสิทธิภาพนั่นเองครับ โครงการวิจัยนี้นะครับเป็นการศึกษาความสัมพันธ์ระหว่างอัตราการลดลงของความเข้มข้นของสารรมฟอสฟีนในระหว่างการรมในไซโลและในผ้าคลุม รมยาขนาดเล็กกับตัวแปรอื่นๆอย่างเช่นความหนาของผ้าคลุมรมยาครับ สภาวะอากาศโดยรอบและความมิดชิดของปริมาตรการรม เป็นต้นครับ ความสัมพันธ์ที่ได้จะสามารถนำไปใช้ทำนายประสิทธิภาพของการรมยาด้วยสารรมฟอสฟีนได้ครับ วัตถุประสงค์ของโครงการนี้นะครับเพื่อเปรียบเทียบการรั่วไหลของสารฟอสฟีน ระหว่างการรมยาในไซโลและในผ้าคลุมรมยา และอธิบายความสัมพันธ์ระหว่างอัตราการลดลงของความเข้มข้นของสารรมฟอสฟีนในระหว่างการรมยาทั้งสองแบบข้างต้นกับตัวแปรอื่นๆอย่างเช่นความหนาของผ้าคลุมสภาวะอากาศโดยรอบและความมิดชิดของโครงสร้างการรมนะครับ ช่วงหน้าเรามาดูผลการทดลองกันนะครับ กลับมาฟังกันต่อนะครับผู้ฟังครับข้อสรุปที่ได้จากโครงการวิจัยนี้นั่นก็คือการทดสอบด้วยความดันนะครับที่มีความสำคัญต่อผลสำเร็จในการรมยาแต่ความเที่ยงตรงของผลการทดสอบสามารถได้รับผลกระทบจากปัจจัยภายนอกหลายอย่างนะครับอย่างเช่นขนาดของโครงสร้างและสภาพอากาศโดยรอบ อัตราการเปลี่ยนแปลงของความดันในระหว่างการทดสอบของความดัน สามารถอธิบายได้ด้วยสมการทางคณิตศาสตร์ คือความสามารถในการอธิบายอัตราการลดลงของความดันในไซโลด้วยสมการนะครับ เมื่อไม่มีการเปิดวาล์วปรับแต่งความหนาแน่นของอากาศไซโลที่ทดลองหมายเลข 2 สามารถ รักษาความดันในระดับสูงกว่า 500 พาสกาล เป็นหน่วยวัดของความดันนะครับ ได้เป็นเวลานานกว่า 30 นาทีเป็นอย่างน้อย ถึงแม้ว่าโดยรวมค่าความดันจะมีแนวโน้มที่ลดลงตามระยะเวลาที่เพิ่มขึ้น การทดสอบซ้ำแต่ละครั้งให้ผลที่มีความแตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัดนะครับ ในบางช่วงเวลาค่าความดันมีค่าเพิ่มขึ้น และบางช่วงเวลาค่าความดันลดลงเกือบถึงลบ400 พาสกาล จากการสังเกตการเปลี่ยนแปลงที่เพิ่มขึ้นนะครับ และลดลงอย่างไม่แน่นอนนี้ เกิดจากการที่แสงแดดส่งกระทบมายังไซโลนะครับ โดยตรงในระหว่างการทดสอบทำให้อากาศภายในไซโลมีอุณหภูมิที่เพิ่มสูงขึ้น เมื่อแสงแดดไม่สามารถส่องกระทบไซโลได้โดยตรง เนื่องจากการบดบังของเมฆ อุณหภูมิของอากาศภายในไซโลก็จะลดลง ผลกระทบของแสงแดดนี้ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลง ของความดันในไซโลถึงแม้ว่ามวลโดยรวมของอากาศภายในไซโลจะมีแนวโน้มที่ลดลง เนื่องจากการรั่วไหลก็ตาม แต่ก็จะเห็นได้ว่า สมการนี้สามารถอธิบายอัตราการเปลี่ยนแปลงของความดันเทียบกับเวลาได้เป็นอย่างดี ซึ่งจะทำให้เราสามารถใช้สูตรคำนวณทางคณิตศาสตร์ในการวิเคราะห์ ปัญหาเกี่ยวกับการทดสอบของความดัน หรือคาดการณ์ผลที่จะได้จากการทดสอบได้ก่อนการทดสอบจริง ช่วงนี้เราพักกันก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวมาต่อกัน อีกสักครู่นะครับ ผู้ฟังครับอัตราการสูญเสียก๊าซฟอสฟีน ออกจากโครงสร้างการลมที่เป็นไซโลนะครับหรือโครงสร้างของผ้าคลุมสามารถคำนวณด้วยในรูปของค่า HLT นะครับนั่นก็คือค่าที่ใช้วัดระดับความมิดชิดของระยะเวลาที่ระดับความดันลดลงจากค่าเริ่มต้นค่า 1 ถึงครึ่งหนึ่งของค่าเริ่มต้นนั่นเองครับ ส่วนผ้าคลุม รมยาที่มีความหนา 0.05 0.1 และ 0.2 มิลลิเมตร มีความสามารถในการเก็บกักสารฟอสฟีนได้ใกล้เคียงกัน และปัจจัยสำคัญที่มีผลต่ออัตรารั่วไหลของก๊าซฟอสฟีนระหว่างการรมยา ก็คือคุณภาพของการซีลของโครงสร้างการรม ในโครงสร้างการรมยาที่สร้างจากผ้าคลุมรมยานั่นเองครับ การสูญเสียก๊าซฟอสฟีนเนื่องจากการรั่วไหลออกจากโครงสร้างการรมสู่ภายนอกเกิดจากกลไกหลัก2กลไกหลักนั่นเองครับ นั่นก็คือการรั่วไหลผ่านช่องต่างๆซึ่งเกิดจากการซีลที่ไม่สนิท และการ ซึมของก๊าซทะลุผ่านผ้าคลุมรมยา ซึ่งผ้าคลุมรมยาที่เป็นที่นิยมที่ใช้อยู่ในปัจจุบันก็จะเป็นผ้าคลุมแบบ PVC ซึ่งมีความหนาแตกต่างกันตั้งแต่ประมาณ 0.05 ถึง 0.2 มิลลิเมตร ทำการทดลองการวัดความสามารถในการใช้ฟอสฟีนซึมผ่าน ของแผ่นวัสดุต่างๆโดยใช้อุปกรณ์ที่สร้างขึ้นโดยเฉพาะนะครับมีลักษณะเป็นกล่องทรงกระบอกนะครับขนาด 216 มิลลิลิตรสร้างจากสแตนเลสซึ่งคณะผู้วิจัยได้ทำการทดลองรมยาในโครงสร้างผ้าคลุมเพื่อเปรียบเทียบประสิทธิภาพของการเก็บกักสารฟอสฟีนของผ้าคลุมรมยา PVC ที่นิยมใช้กันอยู่ในปัจจุบันภายใต้เงื่อนไขการทดลองที่คล้ายกับการรมยาในห้องปฏิบัติการโดยเน้นให้ผลการทดลองง่ายต่อการเข้าใจนะครับ และนั่นก็คือการใช้ค่าของ HLT ซึ่งสามารถคำนวณได้จากสมการทางคณิตศาสตร์ในการเปรียบเทียบอัตราการสูญเสียของก๊าซนั่นเองครับ การทดลองรมยาทำโดยการ ใส่เม็ดยา อะลูมิเนียมฟอสฟีน จำนวน 1 เม็ดนะครับลงในถ้วยน้ำซึ่งตั้งอยู่ภายในโครงสร้างผ้าคลุมแต่ละโครงสร้างครับ เนื่องจากก๊าซฟอสฟีนสามารถลุกติดไฟได้ที่ความเข้มข้นประมาณ 18,000 ppm การใส่ยาจึงต้องทำด้วยความระมัดระวังนะครับ โดยทำการวัดครั้งแรกหลังจากการใส่ยาเป็นเวลาอย่างน้อย 4 ชั่วโมง และวัดครั้งต่อๆไปทุกๆ 8-12 ชั่วโมง ต่อเนื่องกันเป็นเวลาอย่างน้อย 120 ชั่วโมงครับ ก็ฟังครับปัจจัยสำคัญอีกประการหนึ่งที่ทำการ ที่มีผลต่ออัตราการสูญเสียก๊าซในระหว่างการรมยา นั่นก็คือสภาวะอากาศในบริเวณโดยรอบโครงสร้างการรมยา ดังนั้นผลการทดลองที่เป็นไปตามที่คาดนี้อาจจะมีสาเหตุมาจากความแตกต่างของสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงไปทุกๆวัน การทดลองรมยาครับ หากผู้ฟังอยากทราบรายละเอียดสามารถติดต่อสอบถามได้ทางอาจารย์วัชรพล ชยประเสริฐ ภาควิชาวิศวกรรมเกษตร คณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ วิทยาเขตกำแพงแสน โทรศัพท์ 034 351 896 ผู้ฟังครับสามารถติชมรายการหรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่รายการจากแฟ้มงานวิจัยมก.ตู้ปน1077 ปตฟ.เกษตรศาสตร์กรุงเทพ 10903 หรือโทรสอบถามได้ที่ 025611474 ในวันและเวลาราชการนะครับ สำหรับวันนี้รายการจากแฟ้มงานวิจัยมก.ได้หมดเวลาลงแล้วครับ แล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้า สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ